เขาขี่เขาขี่มาไฟฟ้าเขาเมาเนี่ย
ไม่พ้น
สวัสดีค่ะ นี่คือสารคดีเชิงข่าวที่ให้ความเป็นจริง สะท้อนปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่ยานพาหนะในยุคปัจจุบัน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้ขับขี่เอง หรือบุคคลรอบข้าง จากนี้ไปเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกับภาพเรียลลิตี้อุบัติเหตุบนท้องถนน ที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ขับขี่อย่างใกล้ชิด
เหตุการณ์แรกเป็นชายคนหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือจากอาสากู้ชีพแล้วนำส่งโรงพยาบาล แต่ผู้บาดเจ็บไม่ยอมรับการปฐมพยาบาล ซึ่งสร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก เรามาติดตามดูกันครับ ว่าเหตุใดชายคนนี้ถึงไม่ยอมรับการรักษาจากเจ้าหน้าที่
ถ่ายแค่ตรงนี้พอด้านในไม่ต้องถ่ายนะ
นี่นี่ขึ้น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 ขึ้นขึ้นนี่ เฮ้ยไม่ได้นะ
นี่คือคนเมาพูดไม่รู้เรื่อง
ไปเข้ามายังง่ายกว่าพี่ ถึงสองครับ เออ จำไม่ได้
เยอะมาก
ก็ขับแซงขับแซงนี่มาพอแซงปุ๊บเหินลงสะพานตึ้มเปิดไฟใส่
เดี๋ยวรักษาตัวก่อนนะ
ไปทำแผลก่อนดีกว่าพี่เดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่านี้นะ เพราะแผลมันใหญ่มากเลยพี่เนี่ย
ได้ลองคอยเดี๋ยวพี่โทรโทรหาแฟนให้เอาเบอร์มา
ผมโทรบอกให้ผมโทรบอกให้
ไป รักษาตัวก่อน แล้วใช้พรบรักษาเอาไป เรียกแฟนมา
พาพี่มาเดี๋ยวพาเข้าไปป่ะ ไป ไปรักษาตัวไป
ไปรักษาตัวก่อนไป
ไปทำแผลก่อนไป ไป ผู้ชายพี่ไป
รักษาตัวก่อนเอาตัว
ทำแผลก่อนเนาะไม่แล้วมัน
ไป เอาตัวให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแฟน
โทรหาแฟนผมก่อนก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำแผลก่อนไงเดี๋ยวผมโทรบอกให้
บอกไปผมบอก
ศูนย์สองศูนย์สองเลยพี่ ศูนย์สองนะ
ศูนย์สอง เอานะ ศูนย์สองแปดเจ็ดสองเจ็ดสี่สองห้าเอ้ยศูนย์สองแปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองครับ
แปดเจ็ดสองเจ็ดสี่หกสาม
เจ็ดสี่หกสาม
ครับผม โทรเลยครับ
พี่ครับเหตุที่เกิดขึ้นจะมีช่วงในวันไหนบ้างครับ
จะเกิดช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์ผู้บาดเจ็บประมาณ เจ็ดถึงแปด ราย แต่ถ้าเนื่องเกิดมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่แล้ว สามถึงสี่ ราย
เหตุการณ์ต่อมาเป็นเหตุการณ์ชนกันระหว่างรถขายลูกชิ้นกับรถแท็กซี่ ที่ไม่สามารถเจรจาค่าเสียหายกันได้ รถแท็กซี่จึงจำเป็นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อพ่อค้าลูกชิ้น
ไหวไหม
ไหวไม่มีอะไร
เมาหรือเปล่า
เฮ้ยพูดได้ไงเมาได้ไง
เอ้าถ้าเคลียร์ไม่รู้เรื่องยังไม่ต้องเรียกตำรวจนะ
ร้อยยี่สิบห้าสองร้อย
เขาไม่มีอะไรนะ
เทียบแล้วอย่างนี้แล้วมันจะยังไงต่อครับเนี่ยถ้า ถ้าสมมติเออเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมันจะเสียหายแล้วคือพี่ต้องไปรถคันนี้ต้องไปคืนใช่ไหมครับ
ครับครับรถรถเช่าเข้ามา
อ๋อรถเช่า
ครับถ้าผมถ้าเขาไม่รับผิดชอบเลยผมก็ต้องไปรับผิดชอบเองไง
อ๋อ
ปล่อยไปไม่ได้ ที่ผมจะไปสอนอจะไปไม่ได้กลัวเขาหนีไงเมาคุยไม่รู้เรื่องด้วย ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อกี้รถเลย สอนอเขาผ่านมาผมก็แจ้งเขาก็บอกเดี๋ยวมามา ลูกคอยอยู่เนี่ย ไม่ไม่ นี่อย่างเดียวครั้งแรกผม ขอสองพันบอกไม่มีอย่างเดียว ผมจะไปแบบไม่ต้องให้ถึงตำรวจไง ไปเกาะรถมา พันห้าก็ยังไม่มีไม่รู้จะพูดไงล่ะเขาก็พูดอย่างเงี้ย คุยไม่รู้เรื่องก็ เขาผมก็ไม่อยากให้ถึงตำรวจนะฮะถึงเรื่องมากไงเขารู้แล้วเขาเมาด้วยถ้าเขาไม่เมาไม่เป็นไร เขาคุยกันเรื่อง นี่เขาเมาไม่รู้เรื่อง ผมจนปัญญาไม่รู้จะทำนี่ยังไง ถ้าพวกนาๆน้องๆไม่มาผมก็คงจะอยู่นี่แหละคือไม่ให้เขาไปอย่างเดียวก็เลยจะไปเองก็ไม่ได้ ผมไปเองปล่อยรถไปเกิดเขาหนีไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เมา
เป็นท้ายเลยเดี๋ยวพูดฟังขี่เข้ามาเลยไม่ใช่เขาพี่ ขี่มาเขา แต่ว่าเขาจะเรื่องเราผมไม่ว่าหรอกเอาเราเอาคือเอาคือเอา เออ แค่นั้นเอง แต่เขา เขาจะจะหนักเลย เขาไม่ว่าหรอกพี่เขาไม่ได้เมา เยี่ยงเขา ขี่มาก็ธรรมดาเฉย ไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่มีอะไรหรอก เขาขายของก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะเมาอะไรหรอก
ต้องถึงตำรวจแต่ส่วนผมไม่มีอะไรหรอกผมทำก็ นี่ก็ถึงตำรวจแล้วก็ ไม่มีอะไร แค่นี้ อยากให้เขา รู้จักรู้จักรับผิดชอบบ้าง เมาแล้วเมาต้องรับผิดชอบแต่ไม่ไม่ว่าไม่เมาแล้วไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้คนโตแล้วไม่ใช่เด็กคุยกัน
ค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้ว แต่จะมีใครรู้ว่าต่อจากนี้ไปจะมีใครต้องสูญเสียจากน้ำเมานี้อีก